สวัสดีครับ FC แฟนช่อง และท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ผมยอดวร 99ก็จะพา FC ทุกท่าน ไปฟังการ สัมภาษณ์ระหว่างนนทิยาพารวย กับแม่สุวรรณ ผู้ที่ฝันได้เลข 903 แต่งวดก่อนนะครับ ซื้อแล้วบ่ออกมาออกในงวดถัดไปนะครับงวดที่ผ่านมานะครับ บัดนี้กับนนทิยาก็ได้มาสัมภาษณ์อีกนะครับ ที่เป็นจังไดก็ไปฟังนำกันนะครับ เข้ามาแล้วก็กรุณากดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ข้อมูลทั้งหมดนี้ก็นนทิยาเป็นผู้แบ่งปันมาให้ ผมได้ทำเป็นคลิป เพื่อว่าจะให้ FC และท่านผู้ชมทุกท่าน ได้ฟังได้เห็นนำกันนะครับ ว่าเป็นยังไง ตามไปฟังพร้อมกัน กับผมเลยนะครับ
นะคะมื้อนี้นนทิยาก็มาตามเลขความฝันของแม่สุวรรณนะคะ งวดที่ผ่านมาเนี่ยบ่ได้ตามนะคะงวดถัดไปหันเพิ่นฝันว่าไปเห็นเลขอยู่เถียงนานะคะเพิ่นไปเกี่ยวเขาเป็น903นะคะ เลขมาออกงวดถัดมานะคะ คืองวดที่ผ่านมานี่ออก903ตรงๆนะคะ งวดนี้ได้ยินข่าวว่าเพิ่นฝันแล้วเป็นเลข3ตัวหางเดียว คือเก่านะคะ กับเลขอยุบาทน้ำมนต์เพิ่นไปทำบุญเบิกบ้านนะคะ เลขอยุบาทน้ำมนต์พระอาจารย์เพิ่นประกาศเป็นเลข2ตัวจะเป็นตัวใดไปส้มน้ำกันเลยค่ะ แม่สุวรรณสวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดี
ทำไม FC อะไรมาตามแม่สุวรรณงวดนั่นที่ว่าฝันเห็นเลขอยู่เถียงหน้า903งวดถัดมากกับมาออกเนาะงวดนั่นบ่ออก
จ้าบ่ได้ตามเนาะ
เลยตามจักบาทบ่
บ่ได้ตาม
ได้ตามเลยบ่ค่ะ
บ่ได้ตาม
โอ้เสียดายผู้นั้นผู้นี้ก็โทรมาทั้งคอมเมนต์มาไปตามแม่แล้วให้แน่903คือออกคักออกแน่งวดนี้แล้วฝันบ่อย่างจังซี่นะ
จ้า วันนี้ก็ฝันแน่อยู่แล้วฝันว่าไปหน้าหมองเก่าล่ะ
ไปหน้าหมองเก่าไปเฮ็ดหยังไปหน้าน่ะ
จ้า ไปเบิ่งหน้าซื่อนี่ล่ะ
ไปเบิ่งหน้า
เลยไปเห็นเลขอันหา
โอ้ยคุณยายแล้วมากวกแม่แม่มาหยังก็ไปหน้าไปกับไผไปเฮ็ดหยัง
ไปหน้าไปเบิ่งหน้าซื่อนี่ล่ะกับพ่อใหญ่ เลยไปเบิ่งหน้าเหลียวขึ้นเลยเห็นเลขอยู่หม้องเก่าล่ะ
จดไว้ตัวนี้
517เลยเขียนไว้
โอ้เขียนไว้ย่านลืมฝันตั้งมือใดนี่
จ้ะ ฝันหลายมื้อแล้ว2-3 มื้อแล้ว
จดไว้ เสี่ยงบ่บัดนี้เสี่ยงเบิ่งบ่
บ่ได้เขียน
บ่ได้เสี่ยงจดไว้
เขียนไว้
มื้อเช้าหนูมาหาอยู่บ่เห็นมีไผมื้อเช้าไปหยังมามื้อเช้านี่
อยู่วัดนี่ไปทำบุญอยู่วัดนะ
บุญเบิกบ้าน
ทำบุญเบิกบ้านเนี่ย
บุญเบิกบ้านวัดกลางบ้านนี่
กลางบ้าน
อ๋อคือว่าคนไปเฮ็ดบุญหลายแต่
เอาบุญ
มีภาพเหมือนบ้าน
พาบุญเบิกบานได้ไป
คือว่าเพิ่นเห็นเลขอยู่อัน บาทน้ำมนต์บ่
บาทน้ำมนต์เพิ่น
เห็นน้ำเพิ่นบ่แม่วันเห็นน้ำเพิ่นบ่
มีเล ขอัน90กับ91ติ
อยู่ในบาทน้ำมนต์แม่นบ่
บาทน้ำมนต์
ที่เพิ่นประกาศหนูก็ได้ยินอยู่แวบๆเพิ่นประกาศว่าเลขอยู่บาทน้ำมนต์90กับเพิ่นบอกแล้วแล้วเพิ่นก็เอาน้ำมนต์มาอัน
มาสิใส่ให้คน
มายังก็คือมาพรมน้ำมนต์ให้ชาวบ้านแม่นบ่
ชาวบ้าน ชาวบ้าน
หนูได้ยินอยู่หนูบ่คักหนูเลยนำมานี่ล่ะว่า ผู้อยู่ในเหตุการณ์แม่วันก็อยู่น้ำเพิ่นอยู่แม่นบ่
90 91เพิ่นบอกประกาศใส่กับหัวกระจายข่าวเพิ่นใส่เขียน
เพิ่นประกาศเลยว่า90กับ91แม่นบ่
จ้ะ 91
เลขน้ำมนต์ เลขอยู่บาทน้ำมนต์
บาทน้ำมนต์เพิ่น
90กับ91แต่ว่าเลขความฝันแม่วันนี่ไปหน้าคือเก่าก็ไปเห็นเลข517มีซ้ำนั่นแม่นบ่ค่ะ
517 จ้ะ
อ๋อเดี๋ยวสิเขียนเด้อ เพิ่นย่านเพิ่นลืมเพิ่นจดใส่สมุดไว้เลยนะคะเลขความฝัน517เลขอยู่บาทน้ำมนต์90กับ91เสียดายว่าได้ไปซ่องเบิ่งอยู่ในบาทเนาะเพิ่นเอาเลขเอาน้ำมนต์มาพรมให้ญาติโยมแล้วเพิ่นก็เลขก็สิแตกเพิ่นบ่
เขียนไว้ แม่น
เลขก็สิแตกเพราะว่า
แจก
พาเพิ่นซ่องเบิ่งแล้วเพิ่นก็บอกญาติโยม
บอก เพิ่นเห็นแล้วเพิ่นบอกคนหมดบ้านเนาะ
บอกคนเมิกบ้าง แล้วเลขความฝันนี่517ถ้าแม่วันซื้อนี่สิซื้อจังใด คันตัดนี่สิตัด51กับ 71บ่ค่ะ
ไปซื้อ 51 71ไปสิหรอ5115 7117ไป สิตัว
สิซื้อซ้ำนี่แม่นบ่ค่ะ
จ้ะซื้อซ้ำนี่
แม่เราบอกว่าเลขความฝันนี่แล้วว่าถ้าตัดนี่ให้ตัด51กับ17นะคะ
7117กันก็
ให้กลับเอานะคะ เลขเพิ่นน่ะตามเด้อพี่น้องงวดที่ผ่านมานี่บ่ได้เพิ่นบ่ฝันก็ได้บ่ตามแต่ว่างวดถัดไปหันมาสัมภาษณ์เพิ่นสัมภาษณ์อยู่นี่นุ่งเสียตัวนี้นั่งอยู่ตรงสถานที่นี่903
จ้ะ
ออกเต็มๆเลยนะคะมาออกงวดที่ผ่านมา3ตัวตรงๆบ่มีผู้ใดตามจักบาทนะคะ FC เพิ่นก็อยากให้ตามให้นนทิยาถึงได้มาตามนะคะ ถ้าเพิ่นบ่ฝันก็มาตามบ่ได้นะคะงวดนี้เพิ่นก็ว่าเพิ่นฝันไปหน้าคือเก่าไปเห็นเลข517นะคะหางเดียวแต่ว่าเลขเพิ่นไปทำบุญเบิกบ้านนะคะอยู่ศาลากลางบ้านนะคะทำทุกปีหนึ่งปีมีครั้งเดียวเพิ่นบอกว่าเลขอยู่บาทน้ำมนต์พระ อาจารย์เพิ่นประกาศว่าเลขอยู่บาทน้ำมนต์91กับ90นะคะแต่ว่าเลขความฝันแม่สุวรรณเนี่ย517เพิ่นบอกว่าถ้าสิซื้อเพิ่นว่าเพิ่นจะซื้อ51กับ17กลับด้วยนะคะทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ว่าสิซื้อนี่สิซื้อตัวเท่าใดเอาถามเนี่ย
ไปเถอะตัวละ20ตัวละ30 บาทไปสิล่ะ
บ่เคยเกิน20 30 นะคะเพิ่นเป็นคนบ่ซื้อหลายเด้อพี่น้องซื้อถือก็บ่เกิน20 30นะคะเพิ่นซื้อพ่อรุ่นพ่อฟังคันถือเลข3ตัวก็สิได้หลายอยู่เด้อเนาะ
ค่ะ
เลข3ตัวจ่ายหลายนะคะ
สามตัวก็สิได้หลาย
ฝันมานี่เลยซื้อลอตเตอรี่ไปหา17นี่
บ่ทันซื้อ
มันซื้อจักใบเลย เห็นคนมาขายลอตเตอรี่บ่
บ่ทัน
จดไว้ที่ว่าบ้านได้ลอตเตอรี่
จ้ะบ่ทันได้
FC ก็ให้ตามเลขเพิ่นมีหางเดียวเด้อพี่น้องบางครั้งมันบอกงวดนี้กับงวดถัดไปนะคะ บางครั้งก็แม่นบางครั้งก็บ่แม่นนะคะมันเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขอยู่ในนี้ระหว่างเลขความฝันกับเลขบาทน้ำมนต์นี่แม่สุวรรณนี่มั่นใจตัวใดค่ะ
ซ้ำกันละ
มั่นใจซ้ำกัน
กันละ
อย่าบอกได้ว่าเลขความฝันเป็นบนเลขอะเลขบาทน้ำมนต์นี่เป็นลางเพิ่นว่าเพิ่นมั่นใจซ้ำกันนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี่มีซ้ำนี่เด้อค่ะ517เป็นเลขความฝันนะคะเลขบาทน้ำมนต์เดี๋ยวนนทิยาเขียนกำกับให้นะคะ เพิ่นฝันนี่เป็น517นะคะ แต่ว่าเลขบาทน้ำมนต์นี่ เลขน้ำมนต์นี่เป็น91กับ90นะคะ มีซ้ำนี่นะคะเลขน้ำมนต์มี91กับ90แต่ว่าเลขความฝันแม่สุวรรณนี่517เพิ่นบอกว่าถ้าเพิ่นจะซื้อเพิ่นจะซื้อ5115หรือ1771นนทิยาบ่ได้เขียนกลับให้นะคะเพราะว่าถ้าเขียนกลับจะกลายเป็นเลขหลายตัวนะคะทั้งหมดทั้งมวลนี่มีซ้ำนี่ เพิ่นฝันแต่หลายมื้อแล้วเพิ่นย่านลืมจนจดไว้นะคะ เพิ่นฝันว่าคนเอานั่นเอานี่มาให้ติแต่จดเลขไว้
บ่
ฝันว่าได้อึ้งบ่เมื่อคืนคือว่าฝนตกแห้งบ้านเพิ่นเอาอึ้งบ่ได้บ่
บ่ได้ฝัน
บ่ฝันหยังเลย เพิ่นเป็นคนฝันหน่อยๆเด้อพี่น้องฝันหน่อยบ่พอเว้าหน่อยอีกตั้งหากนะคะบ่เป็นคนเว้าหลายเว้าหน่อยๆบ่เว้าหลายนะคะเขาคือเขารุดคือรุดมันบ่ค่ะแม่
ค่ะ
นะคะ เราฝันซ้ำนี่นะคะ
ก็ได้เด้อเป็นอย่างบุญเด้อ
เพิ่นก็ว่าให้เป็นยังบุญให้
ที่ก็ได้
FC โชคดีนะคะสำหรับตัวแม่สุวรรณนี่ซื้อไม่เกิน20-30นะคะ
หลาย โชคทำใจต่อไป
ขอบคุณแม่หลายๆเด้อที่เอาแนวทางมาแบ่งปันงวดนี้ก็ขอให้ออกงวดนี้นะคะอย่าไปออกงวดใหม่นะคะ เลข517เป็นเลขความฝันนะคะเพิ่นฝันว่าเพิ่นไปหน้าไปเห็นอยู่เถียงหน้าคือเก่าคือ517นะคะ
โชคเป็นลาภเด้ อ
แต่ว่าเลขบาทน้ำมนต์90กับ91ทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ ขอบคุณแม่วันหลายๆนะคะที่ฝันแล้วเฝ้าจดไว้ย่านลืมนะคะเอาแม่บังปัน FC นะคะวันนี้ก็ขอให้ FC โชคดีกับแนวทางของแม่สุวรรณนะคะขอบคุณค่ะ
ก็หวังว่า FC ทุกท่าน ก็คงสิได้ยินได้ฟังแล้วนะครับการ สัมภาษณ์ระหว่างนนทิยาพารวย กับแม่สุวรรณเจ้าของเลขที่ฝันได้ 903 นะครับบ่ออกมาออกตามหลังนะครับก็เท่าที่ได้ฟังนะครับก็สรุปแล้วก็เป็นแม่สุวรรณฝันอีกแล้วนะครับงวดได้3โตเด็ดๆนะครับงวดวันที่1มิถุนายน66นะครับเลขความฝันนี่คือได้517นะครับก็จะตัดไปกลับนะครับบนล่างตัด2ตัวคือตัดเป็น51กับ17นะครับก็มีเลขบาทน้ำมนต์นะครับที่ทำบุญบ้านเบิกบ้านนะครับก็ในน้ำมนต์ในบาทน้ำมนต์ก็มีเลข90 91นะครับก็เป็นจังซี่แหละครับ สรุปแล้วครับในเลขของแม่สุวรรณนะครับก็เป็นซี่นะครับก็หวังว่า FC ทุกท่านก็คงสิได้เห็นได้ฟังแล้วนะครับก็ขอให้เป็นโชคเป็นลาภนะครับ FC ทุกท่านก็ให้เป็นโชคเป็นลาภครับเลขความฝันของแม่สุวรรณพร้อมทั้งเลขบาทน้ำมนต์นะครับที่ทำบุญเบิกบ้านนะครับ ครับสำหรับผมคลิปนี้ก็สิขอยุติเพียงเท่านี้พบกันในคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้ก็โชคดี สวัสดีครับ